สวัสดีครับอยู่กับผม I'm the doi นะครับผม วันนี้ผม I'm the doi หรือดนนะครับ ก็จะพาไป ดูผลไม้กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นผลไม้อะไรอะไรนะครับผมเดี๋ยวให้มาดูกันนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับผม นี่ นี่ก็คือต้น มะไฟนะครับ เราไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน <laughs> นี่ต้นมะไฟนะครับผม ให้ดู เปรี้ยวมากเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดู นี่ โตต้นก็ ประมาณ นี้นะครับผม อืม ให้ดูกันนะครับ เป็นไงครับ นี่เยอะเหมือนกันนะฮะ ต้นก็สูงสูงนะครับ เป็นมะไฟป่านะครับผม โอเค ลองให้มันสุกก่อน เดี๋ยวผมก็จะมาชีชิมนะครับ แต่ ตอนนี้นะครับมัน ยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บแมคคาเดเมียกันนะครับผม ไป เนี่ยเหรอ <laughs> เนี่ย นี่ก็มีผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมไม่รู้ชื่อนะครับ ตอนตอนที่มันสุกนะครับ มันจะเป็นสีเหลืองนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรสชาติที่เปรี้ยว หวาน อร่อยเหมือนกัน แต่ มันออกผล เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ เราจะไปเก็บแมคคาเดเมียกันนะครับผม จะให้ดูนะครับผมนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้าง หรือว่าสวนของผมนะครับพ่อแม่ผมนะฮะ ไปเราไปกันต่อ เราก็ถึง อ่า ต้นแมคคาเดเมียแล้วนะครับ ก็ นี่ มันก็จะเป็น ที่เก็บไว้นะครับผมที่เก็บ ให้เราเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เราจะเก็บไว้ดีๆก่อนนะครับเรา นี่ครับ นี่ เราจะรวมไว้ที่นี่ก่อนนะแล้วค่อยมันแยกทีหลังนะครับอันไหนเสีย อันไหนที่ดีครับนี่ก็จะเป็นย่ามนะครับที่เราจะใส่แมคคาเดเมีย นี่ครับผม วิธีการเก็บนะครับ เราก็เอาหอหา มันก็ลำบากอยู่นะฮะ ดูนะฮะอันนี้ ใช้ได้เลยนะครับผม นี่แหละที่เราต้องการ แล้วก็นี่ที่มันหล่น นี่สองอันนี้ เก็บเข้าไปในย่าม นี่นะครับ แมคคาเดเมียนะครับผม มันก็ จะกิน ค่อนข้าง คล้ายๆรสชาติก็จะเหมือนมะพร้าวนะครับ หอมแล้วก็หวานนะครับ นี่ เราต้องหาให้แน่ใจว่า มัน ตกนะครับต้องเก็บให้หมดนะครับเดี๋ยวมันเน่านะครับ อืม ลูกมันก็จะหล่นหล่นนะในต้นประมาณ มันต้นก็จะมีประมาณสิบลูกยี่สิบลูกนะครับ เป็นกินนะครับเราสามารถไปแปรรูปได้ หลายๆอย่างนะครับ เราก็กินสดได้แล้วก็ คั่ว มันก็จะหอมกว่า หลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ แมคคาเดเมียนี้นะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะโต สักหลายปีแล้วนะครับ ห้าหก สี่ห้าปีนะครับ ที่มัน เริ่ม เริ่มออกผลปีที่แล้วกับปีนี้นะครับ นี่ครับ มันอ่า สิ่งที่เราต้องดูแลก็คือมันจะมี หนูนะครับมากินนะครับ เพราะว่า กระรอกพวกนี้มันจะมาเยอะมากนะครับ นี่จะเห็นว่า มันมีรอยกินนะฮะ รอยกัดของมันนะครับ ฟันนะครับมันก็จะขมมาก ขนาดเปลือกแขน อยากกัดได้เลยนะครับผม นี่ แมคคาเดเมียนะครับ เดี๋ยวขอตัวเก็บสักครู่ก่อนนะครับผม ไว้ เรามาดูกันว่าในสวนนี้ได้เท่าไหร่ ครับผม ดูครับอันนี้ก็สดๆนะครับมันกิน หนูมากินนะครับสดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทุบ ทุบให้ดูนะครับว่า ข้างในเป็นรังอย่างไร โอเค ตรงนี้ นี่ครับ เอาแตก นะครับ ลูกหนึ่งนะครับ มันตกนุ่งแล้วครับผม หน้าตามันก็จะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บเก็บกระตอนะครับผม ไป เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไล่เก็บตั้งแต่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนะครับผม อ่า โอเคครับ บ๊ายบาย โอเคครับเพื่อนๆเราเก็บใกล้เสร็จแล้วนะครับ อืมหวังว่าถ้าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์นะครับทำไมเราถึงเก็บแมคคาเดเมียนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเน่านะครับผม โอเค ก็ถ้าสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมที่เพจอ่าคุณแม่คาสวนแมคคาเดเมียขุนแม่นายนะครับผมสั่งซื้อได้ที่นั่นนะครับผมอ๋อหลังจากนี้เก็บเสร็จเราก็จะลากันก่อนนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์และติดตามผมด้วยนะครับ I'm the doi นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน